สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำหรือนำเสนอนะคะ ยางเบอร์ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด สำหรับพี่ๆที่ใช้ยางเบอร์นี้สเปคนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยางถอดหรือเป็นยางใหม่นะคะ ตอนนี้ที่ร้านของหมดยังไม่มีสินค้าเข้าใหม่เลยค่ะ ลูกค้าคะต้องขออภัยด้วยนะคะ วันนี้เลยจะมาแนะนำสเปคที่ใกล้เคียง สามารถใส่เทียบเท่าได้นะคะ หากลูกค้าไม่ซีเรียสไม่ล็อกเบอร์นะคะ ไม่ล็อกสเปค ทางร้านก็จะมียางป้ายแดงถอดศูนย์นะคะ เป็นเบอร์ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ค่ะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้า นะคะ ราคายางสี่เส้น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวให้พี่ๆนะคะได้ชมนะคะ หน้ายางสัปดาห์ปีที่ผลิตนะคะ เบอร์ยางใกล้ๆชัดๆอีกรอบนึงค่ะนะคะ ยางจะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม แล้วค่ะนะคะ ยี่ห้อ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดห้า ยางเบอร์ สองห้าห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด เดี๋ยวจะเทียบนะคะ ระหว่างความสูงของเดิม สองหกห้า หกห้าสิบเจ็ด นะคะ ฝั่งซ้ายมือจะเป็น สองหกห้า ฝั่งขวามือจะเป็นสเปคใหม่ที่แนะนำนะคะ ความสูงก็ต่างกันนิดหน่อยค่ะ ลูกค้าไม่ซีเรียสก็ไม่เป็นไรใช้งานได้ปกติตามเดิมค่ะแนะนำพี่ๆเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สภาพยางไม่ต่างจากยางใหม่ค่ะนะคะ ที่ต่างก็คือราคา เผื่อจะเป็นทางเลือกอาจจะประหยัดงบประมาณ save ค่าใช้จ่ายในช่วงนี้นะคะ ยี่ห้อ Bridgestone ใช้ทน โครงสร้างยางค่อนข้างดี อายุการใช้งานยืดหยุ่นค่อนข้างได้สูงค่ะ เป็นยางป้ายแดงถอดศูนย์ค่ะนะคะ เส้นสีตุ่มหน้ายางอยู่ครบเลยนะคะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราคายางสี่เส้นนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมติดตั้งใส่ถ่วงให้เรียบร้อยเลยค่ะ หากพี่ๆสนใจนะคะ สเปคนี้เบอร์นี้ยังมีของค่ะ มาได้เลยนะคะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานี ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะคะ ที่อยู่ขอ location นะคะ เบอร์โทรช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลย สาขาปทุมธานีร้านจะหยุดทุกวันพุธนะคะ นอกนั้นเปิดให้บริการทุกวันค่ะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงนะคะ ถึง ห้าโมงครึ่ง พี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถสั่งซื้อจัดส่งได้รอรับของที่หน้าบ้านได้เลยค่ะ ราคาที่แจ้งนะคะ ไม่รวมค่าจัดส่งค่ะ หากพี่ๆสนใจทักแชทหาน้องแอดมินได้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าที่มั่นใจเลือกใช้บริการค่ะ